สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่อำเภอปะท้ายครับ ระหว่างปะท้าย ร้านเขาเป็นโนนแดงครับอำเภอโนนแดง เขาใส่ไม้มาจากร้อยเอ็ดครับมาจาก อำเภอ อย่างไรฮะอำเภอ <laughs> จตุ ใส่ของเกี่ยวเอาแก้วกุมารนะครับไอ้แก้วกุมาร เอาไปลงบางปะกงครับ นี่ เห็นน้องน้ำนี่ เพื่อนเป็นพยานเด้อ เขาสิล่างว่ามันถูกจักน้อยนะ <laughs> เพื่อนว่าจะเอามาล้างรถ <laughs> เดี๋ยวสิล้างให้เบิ่งวันนี้ ล้างหัวรถจักน้อย นี่ละ นี่จอดที่นี่ แดดต่างพักยางนะเพื่อนๆแดดมาจะบังเว้น อีก15 นาทีบ่าย 2เบิ่งดูเมฆเต็มฟ้าอยู่เด้แต่บ่ยอมบดให้เฮาเลยนะแดดตลอดไหม เดี๋ยวข้อยางก่อน เฮาก็สิล้างหัวรถจักหน่อยข้อยางเก็บจักหน่อยนี่ล่ะ ยางเหมือนบ่ดีอยู่ตัวลูก สเตียเขาไกลขาดแล้วนี่ คุยแล้ว ขาดตึมยาโลได้ถ่ายไว้ ถ่าย ถ่ายเขาเนี่ย เวลาเขาเลี้ยวเห็นแล้วเนี่ย เขาเบิ่งนี่ละเพื่อนๆน้องน้ำ พอได้ล้างอยู่นะล้างไฟนะ ล้างไฟจักหน่อย แต่ว่าพายุเขาได้ล่ะ เขาบ่คือหมูเนาะพายุเขาล้างรถฝนตกล้างรถ บ่มีฝนเขาบ่ล้าง <laughs> มันแล่นพาแดดเขาอยากพักยางน้ำหลาเรื่องของเรื่องมันก็ได้ พักยางแล้วก็พอดีมันมีหมองนองน้ำอ่ะนะก็เลย พยายามคนติดตามทางว่าไปเอาพันนี่มันคือจอด เพื่อละทางพุ่นละนนแดงข้างหน้าเขาสิไป เวลาเขาเหลือเฟือ เดี๋ยว แต่เขาจะไปสิปั้นผ้าอยู่มื้อนี่จะไปซักผ้าอยู่กลางดงกลางลงเขานะเพื่อนๆจะมี เครื่องปั้นผ้า ซักแล้วก็ปั้นแห้งพร้อมนะ ไอ้ เขาที่เบียกับรถเขาจะซักไอ้มันเรียบร้อยไปเลยนะเขาบ่มีเวลาสิตากแดดตากผ้านะ หา เครื่องที่มันปั้นแห้งพร้อม เดี๋ยวล้างรถจะมาก็เพื่อน แยกบ้านวัดแล้วครับทะลุแล้ว ถนนหลักถนนใหญ่ เด้อพอเด้อ โอ้บริ นักกระเดียมน้ำเว้ย เราก็อยาก อะไรเล็กหน่อย เห็นไฟเขียวเจ้าของเขาไปอาลาดเด้อ
บ่ล่ะ
ฝนกำลังตกเพื่อนๆ ฝนตกไงทำไมฝนไงทำไม เอาล้างรถมางัน
บอกแล้วว่าอย่าล้าง
ล้างรถแล้วมันตกรถกันยังมันเนาะ ก็ล่ะ นี่มาผ่อนแต่แท้ จะตั้งเดียวก็จอดแต่มันตกแล้วตั้งแต่ โอ้ยหิวแต่แม่นี่หิวน้ำยศทางเลยนี่ล่างอะนะ มันดีมันซามันกับมันตกเนี่ยแต่มันตกตอนเราล้างรถนี่เนี่ย เฮ้ย กำลังจะเขาข้อลาดครับกำลังเขาเจาหอมาหอดดอก อยู่โน่นสูงอยู่ที่แยกโน่นสูงนี่แหละ ตกแต่แท้เบิ่งรถสวนมาเปียกบ่ บ่เปียก
บ่ปานใด
บ่เปียก มาไปเปียกอยู่ <laughs> เปียกอยู่เปียกอยู่ พอไปกันสวนมาน่ะแห้งบ่แห้งมันเอาอ่ะเลยเปียกเยอะ แห้งเกือบแล้วนะ แห้งเลยนะ <laughs> แห้งแห้งแห้ง ตัวซะแม่เปียกคักแม่ ทั้งห่างกับเปียก
<laughs> แซ่บคักเนาะ
มันตกต้มกาแฟกินซื่อๆนี่ ล้างรถใหม่ๆก็มาหาตกเซ่กันเลย จอดเลยเลย ให้มันเศร้าตกไปก่อน ตกต้มกาแฟร้อนกินโอ้ได้บรรยากาศ อากาศร้อนยังบ่เป็นตะตกมันตกอากาศเย็น เมียคือบ่สั่งงานวะ ยังพนักงานกลับอยู่ กินเองก็แซ่บยังนะ กาแฟดำ จะเป็นหยังก็ดี รถเป้าเจ้าก็จะเข้าอยู่ดีจะสั่ง
เขาคือให้ผ่านได้แล้ว แล้วบ่เบิ่งป้ายแล้วได้นี่ ประเทศเราเขาให้ผ่านได้ ผ่านบ้านพวกเขา
ขวดเป้าคือ
10 กว่าตัน14 ตัน 50 ตัน100
อ๋อเห็นมันกิน มันกินขี้ยาง
ไปเลย
จะได้มาหลายแท้
ชิดซ้ายมาเลย มันนี่หยังอีก บ่มีหยัง
จะมาจอดให้ยังดอกเมื่อกี้ผู้จอดกับไปรถตัวนั้นจะมาจอดแล้วมันรถอังกันเนี่ยยังหอดมองเนาะ ก็สิเข้าสิเป็นไงบอกเราเขามา
โลดแล้วบ่ไปหรอก ไป
จอดไปมองข้อขวดมองไงเขา ออกมาตอน บังเขารถเขาออกมากับรถ คนไทยตัวนี้ เป็นชั่วโมงแล้วเพื่อนๆ อยู่หม้อห้องไผ่หม้อแรก หม้อเล่นจำ อาลอง เอาติดมาตั้งแต่ออกจากสร้างหลักหัวขาวมาไหมเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าทุ่มหนึ่งไหมตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย2 ทุ่ม 15เป็นชั่วโมงแค่กิโลเดียวกิโลกว่าๆ <laughs> ดู ว่าได้ว่าจะได้ไปอยู่เด้เนี่ยไม่ยังได้บ่ ติดอยู่บ่ไงบ่ มองติดมอง อุบัติเหตุหรือมองเขาข้ามมองใดบ่ หวังว่าจะเป็นดูหม้อปากเสี้ยแล้วกัน จบ <laughs> จะจอดขางว่าแล้ว บ่ไปแท้กันลักษณะนี้ยี่หม้อปากเสี้ยเนี่ยเอาอัดว่าได้ ถอนต่อว่าพ่อสองเทียดอกเบิดจะลงกันหม้อนั่น ไหลไปเรื่อยเพื่อนๆเดี๋ยวมียังตื่นเต้นเดี๋ยวไทยไหม นี่ง่ายเขามาอยู่เล่นกลางแล้วเพื่อนๆไม่ยังบ่ทั้งไส้ เห็นหมูเขาปัดเขามากับปัดเขามานำท่านได้เห็นนี่เนี่ย ได้เล่นไส้สิปิด
เป็นหยังบ่เนี่ย
ปิดคักไปเนี่ยปิดบ่ต่ำกว่าสองเลนละไป <laughs> สิบ่ปีนหอดเล่นกลางเล่นไส้พุ่นติ ปิดคักพุ่นแหม่เป็นชั่วโมงแล้วแหม่
นี่ล่ะปิด
ระยะทางแค่โลกว่านี่แหม่2 กิโล ไอ้เนื้อรถหน่อยก็บอกว่าไปรถหน่อย
รถไหลบ่หึ
หวังกันรถเล่นป่ะนะหวังไปสองเล่น
มาเลยมาเลย
เขาได้ลูกพี่แต่ว่าอยากให้ผมจอด เขามาเลยเสียบพานเลย ให้รถพ่วงไปก่อน ยุบก็ได้ยุบก็ได้ คือว่าได้ เมื่อกี้เขาเจ้าบอก ให้ยุบก่อนเสียเขา นี่
รถไหลบ่
ใช่ปัดต้องแปลงร่างเล่นมาเนี่ย น้ำมันเลยโอ้
ปูนเจ้า
หัวลงไปรถปูนรถปูน มันเจอมาแต่ฟังคนดี
อ๋อนะ คือลงไปจั่งซั้น
มันหัวยอดลงไปตั้งแต่นั้น
เจิดไปจั่งซั้น
ได้ละพวกกรณีที่บอก นี่แม่นหาบอยู่ที่บอกเนี่ยแม่นประกันโอ้แม่นเบิดพวกกรณีบ่ได้มื้อนี้ นะ แม่นเบิดเลยล่ะเนี่ยแบบนี้ลักษณะนี้ มีจังซั่น สายพันธุ์เนี่ย
เฉียว
คนกันคนกันว่าพวกกัน อย่างว่าบางหลายอย่างเนี่ย ตัวถามเขา
เอาล่ะรถยังติดอยู่ เปล่านี้รถติดฮะ
เอ้ย
โอ้
ไปพ้นแล้วโอ้ กวนตัวน้อง จอดปั้นพาครับเพื่อนๆ อยู่หมู่เก้านี่แหละอยู่กลางดงนั่นใต้บุญโญ พอสิลงเขาเนี่ย คนขาขึ้น พาค่อยๆขึ้นเขามาเนี่ย ถ้าออกจากนี้ก็ลงเขาเลย เด้อก่อนจะลงเขาเพื่อนๆใส่มือออกทางคูขนานเด้อก่อนจะฮอดสะพานยูเทิร์น อยู่กลางดงตลาดกลางดง ตลอด24 ชั่วโมง มีตู้น้ำหยอดเหรียญพร้อม ตู้เติมเงินโทรศัพท์ก็มี ตู้ปั่น แล้วก็ ปั่นแห้งพร้อมก็มีเด้ สแกนเอา ใส่ระบบสแกนเอา ไม่ได้หยอดเหรียญ ของเฮาสงสัยสิได้สั่งใส่สองถังปลามันหลายทั้งผ้าห่มพร้อม ถึงอำเภอบางปะกงแล้วครับเพื่อน ของเขาเสียลงไม่เลยเขาเลี้ยวเขาเลี้ยวเข้าตลาด เลี้ยวเข้าอำเภอตัวอำเภอบางปะกง
ซ้ายมา
รถทอดากต่อเนื่องกันเลย มาจอดให้ได้ทางตรงกันได้ ตลาด รถบรรทุกเข้าตรงชิดขวาสุด ตามเลนจริงอยู่ได้แต่ว่าท่าน ก็จะจอดแบบ กินสองเลนนะ ไม่ได้จอดต่อดากจอดเสียบ มาเสียบเขาฟุตบาทนะ อันนี้มอไซค์เพิ่นกินไปเลนหนึ่งเลย
หลายบ่รถ ถึงแล้ว หลายอยู่รถ ลงแต่เช้าดีเนาะ เฮ็ดงานแต่เช้า
ฮอดแล้วฮอดแล้ว แสดงว่าวันนี้เที่ยวนี้เราวิ่ง24 ชั่วโมงเลยป่ะเนี่ย
หญิง ดื้อ
ต้องไม่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วใส่เวลาพอชั่วโมงมัน40 นาที <laughs> มาหอดลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย บ่คันได้งานกลับอยู่เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับไปหาจอดกินข้าวกันจอดจะเลาะพุ่นละ เรามองกลับรถพุ่นละ คลิปนี้จบกันนะครับเนาะเดี๋ยวว่ากันไหมครับคลิปหน้า ครับสวัสดีครับ